หน่วยการเรียนรู้ของเล่นของใช้เรื่องประโยชน์ของของเล่นของใช้ ไปพบกับคุณครูเล็กเลยค่ะ และในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้อยู่ 2 เรื่องด้วยกันนะคะ คือ 1. ประโยชน์ของของเล่น และ 2. ประโยชน์ของของใช้ไปพบกับคุณครูเล็กค่ะ
สวัสดีแบบไทยๆแล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกๆคนแบบสากลแล้วก็แบบไทย แบบสากลแล้วก็แบบไทย สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีสีส้มค่ะ เด็กๆมาพบกับคุณครูเล็กอีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าสู่การเรียนรู้กิจกรรมแรกของเราก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง คุณครูมีคลิปวิดีโอให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปคุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวกิจกรรมตามจังหวะนะคะ ถ้าคุณครูเคาะ ช้าให้เด็กๆเดินช้าๆ ถ้าเคาะเร็วๆให้เด็กๆเดินเร็วๆ ถ้าคุณครูเคาะสองครั้งให้เด็กๆหยุดนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้ไปกันเลยค่ะ
ต่อไปเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ คุณครูจะให้เด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อโดยวิธีการ หายใจเข้าออกลึกๆอย่างช้าๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปปฏิบัติกันเลย เด็กๆหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เก่งมากค่ะ และก็มาถึงกิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราวันนี้ค่ะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาฟังนิทาน เรื่อง กระรอกน้อยไม่มีระเบียบค่ะ จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
กระรอกน้อยไม่มีระเบียบ กระรอกน้อยมีของเล่นเยอะแยะ และชอบเอามาเล่นจนเต็มบ้าน ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงใครมาเคาะประตูนะ อ๋อ เพื่อนๆนั่นเอง ไปว่ายน้ำด้วยกันไหมกระรอกน้อย เพื่อนๆชวน ไปสิไป รอเดี๋ยว เฮ้ จะไม่เก็บของเล่นก่อนเหรอ กระต่ายน้อยถามกระรอกน้อย เมื่อเข้ามาเห็นของเล่นวางกระจัดกระจาย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บก็ได้ กระรอกน้อยตอบ แล้ววิ่งออกไปทันที กระรอกน้อยเล่นน้ำกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน ถึงเวลาเย็นแล้วนะ พวกเรากลับบ้านกันเถอะ หมูน้อยบอกเพื่อนๆบ๊ายบาย แล้วมาเล่นกันใหม่นะ กระรอกน้อยโบกมือลาเพื่อนๆ แล้ววิ่งเข้าไปในบ้าน โครม โอ้ย กระรอกน้อยหกล้ม ก้นกระแทกพื้น เพราะเหยียบของเล่นที่ตัวเองทิ้งไว้เกะกะอยู่บนพื้น เจ็บจังเลย ก็กระรอกน้อยอ่ะไม่เก็บของเล่นนี่นา ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพวกเราช่วยกันเก็บให้ก็ได้ แต่ว่าคราวหน้ากระรอกน้อยอ่ะต้องเก็บของเล่นเองแล้วนะ เพื่อนๆบอก และตั้งแต่นั้นมา เวลาที่กระรอกน้อยจะออกไปไหน ก็เก็บของเล่นให้เรียบร้อยก่อนทุกทีเลย
หลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานไปแล้วนะคะ คุณครูอยากทราบว่าในนิทานมีตัวละครใดบ้าง เก่งมากค่ะ อย่างที่เด็กๆทราบนะคะ ในนิทานก็จะมี
กระรอกน้อยกับผองเพื่อนของเขานั่นเองค่ะ
เด็กๆสามารถบอกได้ใช่ไหมคะว่าก่อนที่เราทำกิจกรรมใดเสร็จแล้ว เราควรเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย คำศัพท์วันนี้คุณครูก็มีมาฝากเช่นเดิมนะคะ พร้อมที่จะไปอ่านคำศัพท์กับคุณครูหรือยังคะ คำศัพท์ของเราวันนี้คือ toy T O Y toy ที่แปลว่าของเล่นนั่นเองค่ะ และในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของเล่นและของใช้กันค่ะ ประโยชน์ของของเล่นและของใช้แตกต่างกันออกไปนะคะ ประโยชน์ของของเล่น ของเล่นแต่ละชนิด ก็มีจำกัดอายุช่วงวัยที่เหมาะสำหรับเด็กอายุในช่วงอายุต่างๆ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆจะสังเกตในห้องเรียนเรานะคะ ที่คุณครูมีของเล่นไว้ให้เด็กๆได้เล่น เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการเป็นสิ่งที่เด็กๆอยากรู้ ส่วนของใช้นะคะ ของใช้ของเราก็จะมีทั้งอยู่ที่โรงเรียนและที่บ้าน ของใช้ที่อยู่ที่โรงเรียนคุณครูก็จะทำสัญลักษณ์ไว้ให้ เช่น แก้ว แปรงสีฟันนะคะ ส่วนอยู่ที่บ้านของใช้ส่วนตัวของเด็กๆก็จะมีทั้งผ้าเช็ดตัว แก้วน้ำ แปรงสีฟัน และเสื้อผ้าของเด็กๆ และมาถึงกิจกรรมสุดท้ายของเราคือกิจกรรม สร้างสรรค์นั่นเองค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีของใช้ตามจินตนาการนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี ใบงานที่มีรูปของใช้ และสีเทียน เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย และที่สำคัญ อย่าลืมส่งผลงานมาอวดคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก่อนที่จะจากกันเด็กๆอย่าลืมทำความสะอาดมือนะคะ รักษาสุขภาพตัวเองด้วย และถ้าเด็กๆจะออกไปข้างนอกอย่าลืม สวมแมสด้วยนะคะ คุณครูเป็นห่วงแล้วพบกัน ในกิจกรรมต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ